สวัสดีครับทุกคนวันนี้ แต่ ก่อนที่ผมเล่นให้ทุกคนดูนะ เย้ ดูมือ สวัสดีครับทุกคน เออใครไม่กดไลค์และไม่กด subscribe นี่กระทืบ เกมนี้เราสามารถกดตีเขาได้
ถ้าใครไม่กดเดี๋ยวจะโดนเจตีด้วย
กดตีเราคือ สองหมื่น กดตีเขาด้วยการใช้
ใส่สติ๊กเกอร์มาหา
แตก แตก แค่ปืนนี้ยังโดนเลย ปืนนี้มันขึ้นเลย กูว่ามือเก่าเกมนี้ โอ้ เออปาระเบิดตัวเองไม่ใช่ระเบิดตัวเองระเบิด แน่ แน่ ก็ทำให้กูตาย ใครมันปาระเบิด อืมลูกศรนี้มันยิงรัวๆแล้วเดี๋ยวชอบ โคตรสนุกทุกคน ไปละไปละ ไม่เล่นเลยตัวนี้ ใช่ครับผมถ่ายคลิปอยู่ครับ ฮะ เออดกจะเอาดาดูจะเอาดาดูจะดาดูจะเอาดาดูจะ เอาปืนนี่ไป มันไม่โคตรเอาเลย ฮะ เสียงอะไร เสียงหมาหอนผมได้ยินเสียงหมาหอน ต้องขออภัยด้วยนะที่ทำให้ทุกคนได้ยินเสียงนะครับ เฮ้ยแรง แรง แรง แรงเลย แรงแรง แรง อะไรวะ มึงยังมาชนกับปืนนี้กูเหรอมึงอยากไปกับปืนนี้กู เหรอ สวย อืม อืม ม่วง เอาอย่างนั้นเลย ขึ้นขึ้นเขาเรียกว่าขึ้น ขึ้น ปืนเหล็กว่าปืนปืนนี้ เคยใช้ปืนนั้นอยู่แล้วก็ไอ้ดีนั้นโดน แบนเพราะว่าไปบักอะไร พูดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เรียกกันเรียกกัน นั่นที่ ตอนนี้อันดับหนึ่งของเกมแล้วเฮ้ยอะไร ไม่ดิ ไม่ เสียไปแล้ว คือ คือทีมนึงมันมันอยู่ทีมเราวะ เป็นตับเลย กระสุนเหลือสิบสามก็คือมันก็เลย โอ้อะไรอะไร มันอยู่ใน มันอยู่ในเกมนี่ เออแบบ สูตรยักษ์ อะไร แสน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  อะไรอะไรอะไร โอ้ไม่โดนโดนโดนเออมันโดนยากจัง ตัวนี้มันไม่ได้โคตรแรงเลยแนะนำให้ซื้อราคาแค่หกแสนสอง หมุนเอง ใครเคยเล่นแบบนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์ไปไป ไม่ไปไป ไป ปืนไม่แตกได้ ทุกคนผมขอพักก่อนโทรศัพท์แม่ผมมีคนโทร โอเคไปรับโทรศัพท์แม่มาแล้วโอเค กลับมาถ่ายคลิปกันต่อแล้วใครมาแซงกูไป แซงกูไอ้ อืม เหรอ ยังไงยังไง ยังไงอะมันยังไง ยังไง อืม ไม่เป็นไรใจดี ถ่ายคลิปอยู่ครับแม่ โอ้ย ตอนนี้กูต้องแซงมันแซงมัน อือ โอ้ ทำอะไร เอาเอา โอ้ไปจ้ะ เปลือง ยิงแบบเปลืองนิดนึง เออยิงแบบเปลืองนิดนึงต้อง อืม ดู เดี๋ยว เอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว เออวันหมดแล้ววันพีช ชื่อมันชื่อมันวันนี้ ไม่รู้ยังไง ไม่รู้ยังไง แล้วมันกองนี้ไม่โดนวะ จำเป็นพัชโลวีสองเลยเนี่ย อะไรอะไรอะไร กูยิงแม่งหมดเลยกูใช้ปืนเนี่ย เต็มเต็มตัวเอง แต๊กแน่แต๊กแน่ จะบอกว่ายิงไม่มาเลย เอ้ย มัน ฟักเลยมันฟักกับกู วันนี้ วันพีชเนี่ยสุดหาเลยนะ เอ้ยเราใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น โอ้มันอยู่ในฐาน ระเบิดระเบิด ระเบิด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  แอะ แอะยิ้มเที่ยวแบบนี้ แอะ โอ้ยอย่าอย่าอย่ายิงกูอย่ายิงกูมึงจะตีกู ใครมาคือยิงหมดเลย ใครมาคือยิงหมดเลย เว้ย เว้ยกูจะ ใครอยู่ใครได้ไม่สนดิ ใครอยู่ใคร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  ใครใครใคร ใครสี่ปืน มันไม่มา ทุกคนโคตรสนุกเลยครับแบบเนี้ย แน่แน่แน่ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร ก็ต้องยิงกันดิ แพ้เลยดิ บอกวันพีชดิแม่ มันมีคนชื่อวันพีชนะอย่าหาว่าผมไป มันมีคนชื่อวันพีชจริงๆ ไป จะหมดเวลาแล้วคุณจะได้หมุนเองหรือเปล่า เป็นเองหรือเปล่าที่คุณต้องการหมุน เออ มุนฟรี มุนฟรีมุนฟรี เอ๊ะมันเป็นแผลเลยนะ โอ้ยเหี้ยดึง เออเอาตลาดสุด ตลาดสุด ลองลองทำไม่ดี จากนั้นโผล่มาก็ได้เล่นเลย อ้าวมันฟรี มันฟรี มันฟรี เสร็จก็ได้หนึ่งเกียร์ฟรี หนึ่งเซนหนึ่งเซนฟรีหนึ่งเซนฟรี มันเป็นที่สุดแล้วเด็กๆ แต่ไอ้เนี่ยเขาให้ปนที่ตรงพันนี้ บอกว่าให้กูได้ปืนหน่อยให้กูได้ยิงปืนหน่อย โอ๊ย โบ เฮ้ย อ่ะ เอ๊ะ เออเออ นี่อยู่ตายยังก็ไม่รอดอ่ะ เออ ใครใครที่ชื่อวันพีเดี๋ยวกูจดในสมุดโน้ตโน้ตก่อน โอเคกูจดในสมุดโน้ตโน้ตแล้ว ตาย ไอ้ บักแจ็คสเปโร่ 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 กูเจอบักแจ็คสเปโร่ โอเค คือกูหวังว่ามันจะมี เอ้ยไม่ ปวดตรงมันวิ่งไหนเนี่ย เนี่ยปวดตรงมันไป ดีปวดตีมันทำเลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็ตาย โอเค ใครยิงกูยิงกูอะไร ใครเรียกไงใครเรียกมันเกิด เออ แม่งวิ่งกันเต็มเลย เฮ้ย เลือก เจ็ดแมมมี่ เจ็ดแมมมี่ ไว ไอวะ นี่อะไรวะ ดูดิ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  แล้วก็เล่นปืนนี้แล้วก็เล่นปืนนี้ ใครใครใครมาเออเออเอามันยิงปืน โอ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็ม เหี้ยมาเต็มเลย โอ้ยอะไร โอ้ เฮ้ย แล้วมันดูแค่จะได้เล่นปืนพกเลย สั่งปืนยังไงวะ เออ เอ๊ะเฮ้ยกู กิสกิน เฮ้ย เมื่อไหร่กูจะปลดล็อกสีเขียวได้ สีเขียว โอ้โหสีเขียวกูต้องเก็บโคตรเยอะเลย แม่งโคตรเยอะเลย แอร์แพน ยังเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูพูดพูดเงินกูยังเหลือ ยังมันพูดอะไรเลย อะไรอะไรอะไร อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อันนี้อันนี้ โอเคกูจะไปเล่น ข้างในเขียน วันผมมันมีความความ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงมาตรงนี้อย่ายิงมาตรงนี้ ที่หายกู เออเต็มเต็ม ใครมาวะ ไม่รู้ เย้ ไอ้ผี อืม ชอบประเทศหาเราใช่ไหม เงี้ยก็อะไร จะเปิดเจอคนสุดแขนสุดใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันอยู่ควรจะเลย มันจะมาเป็นทีมหรือมาเป็นกองก็ได้ ปืนนี่แม่งจัดการได้หมดเลย ปืนนี่แม่งจัดการได้หมด ไม่โคตรตีเลยจัดการเป็นยังไง ไประเบิด นี่กูถ่ายมากี่นาทีแล้วเนี่ยกูถ่ายสักกี่นาทีไม่รู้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  แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะเราจะจบยังไง เราจะเราจะช่วยปืนนี้เออเราจะเราจะจะ ยังไงมันก็ต้องเหลือกันเลย แตกเลยมึงแตกเลยมึงมึงไม่มีวันรอดมึงไม่มีวันรอดเอง เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ปากกาเลยมั้ยปากกาเลย ไอ้โลก เจ็คสเปโร่ดิมั้ย ไม่เคยทำเจ็คสเปโร่ มากินเบะ เนี่ยจะโดนปืนสุดโกงใช่ไหม ไอ้ปืนเนี่ยกูชอบนะ กูโคตรชอบเลยแต่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ผมจะไม่ได้มา จะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ ไม่มันมีคนตั้งชื่อตัวเอง แจ็คสเปโร่ แจ็คสเปโร่ มาดิมาดิมาดิ ต้องให้ต้องให้เจอไอ้นี่แน่ต้องให้จะใช้ปืนแน่ๆ เซ็ตปืนนะ ไอ้ กูตีเขาตีหัวเลย อะไร มันมันโคตรรัวเลยแต่เสียดายมันไม่มีล็อก auto มันไม่มีล็อกยิง auto เรา จะให้มันเหมือน Free Fire เออจะให้มันเหมือน Free Fire เอเพเอเพกูได้แล้วเอเพกูได้แล้ว คลิปนี้มันนานแค่ไหนเนี่ยฮะผมอยากมัน คลิปนี้ผมขอมันจบแล้วกันนะ